สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในคลิปดวงปี 2562 นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวธาตุไฟ ซึ่งเอจะดูไพ่ให้นะคะ 10 ใบ เป็นเรื่องภาพรวมของปี 62 ความรักการงานการเงินนะคะ แต่ใครอยากดูเรื่องความรักนะคะ แบบเจาะลึก แนะนำให้ไปดูคลิปดวงความรักต้นปี 2562 นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ใครเข้ามาครั้งแรกอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็แอดไลน์แอดด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ แนะนำว่าดูได้ทางลัคนาและราศี ดูตามปฏิทินไทยนะคะ เราก็เป็นคลิปทั่วไป อย่าไปซีเรียสมาก อะไรก็ตามนะคะที่ไม่ดีก็แปลว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยการกระทำของคุณเองค่ะ โอเค 10 ใบเดี๋ยวเอจะอ่านนะคะ ชื่อราศีให้ก่อนว่า มีราศีอะไรบ้างที่อาจจะมีความเกี่ยวเนื่องเข้ามาในชีวิตของคุณในปี 62 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของความรัก การงานการเงินด้วยนะคะ จริงๆอะเปิดมา 10 ใบ มีราศีเดียว <laughs> มี The Star คือราศีกุมนะคะ พวกธาตุลมก็ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาน่าจะเป็นธาตุน้ำนะคะ โอเค เอ๊ะอ่านเรื่อง ของความรักก่อนนะคะ ความรักเอ๊ะอยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาแนวแบบ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะมันค่อนข้างชัดเจนของชาวราศีเมษนะคะ แนวโน้มว่าคุณหรือเขาก็ยังเป็นแบบนี้กันอยู่นะ ในแนวแอบชอบหรือว่าไม่ได้แสดงออกชัดเจนให้สถานะ แต่ เป็นในลักษณะที่แบบบวกอะ บางคลิปเนี่ยเอ๊ะอ่านให้บางราศีจะบอกว่าเป็นสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่อันนั้นมันจะเป็นแนวแบบ dark ๆนิดหนึ่งนะ เป็น love in shadow นะคะ แต่ว่าของคุณเนี่ยของราศีเมษเอ๊ะว่ามีโอกาสพัฒนานะคะ ถ้ามีใครบางคนที่คุยอยู่แล้วก็ชอบอยู่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ คุณอาจจะคุยกับใครบางคนอยู่ในธาตุไหนก็ได้ ราศีไหนก็ได้นะคะ แต่แนวโน้มมันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น ใครบางคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงปรงใจในเรื่องแต่งงานค่ะ โอเคนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหา เอ๊ะดูแล้วมันเป็นภาพรวมนะ 10 ใบเนี่ย เอ๊ะคิดว่าคนที่มีปัญหาน่าจะจัดการได้ ทำไมเอ๊ะถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าเอ๊ะไม่ได้เห็นความเศร้า แบบ เจาะลึกอะแบบเศร้าแบบทุกข์มากนะคะ เอ๊ะก็เลยคิดว่าข้ามตรงนี้ไป เดี๋ยวไปทำคลิป คนรักเก่าหรือว่ารักสามเศร้าแทนแล้วกันนะ เอ๊ะไม่อยากให้จิตตกมากนะคะ อันนี้คลิปเราเน้นภาพรวมโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินดีกว่านะ เอาเป็นว่าถ้าคนที่โสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาค่ะ มีให้เลือกเยอะนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูไปก่อนนะ ขอข้ามมาเรื่องการงานเลยนะคะ เรื่องการงานเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค เรื่องการงานนะคะพอดีเอฟเปิดไพ่เพิ่มอีก3ใบ ปีนี้นะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือได้การพิจารณาประเมินนะคะ ฉะนั้นตั้งใจทำงานดีๆนะคะ คุณอาจจะมีความข้องเกี่ยวนะคะ โดยเฉพาะกับชาวธาตุไฟหรือธาตุดินเป็นหลักนะคะ พฤษภหรือสิงห์เนี้ยมาชัดเจนเลยนะคะ เช่นถ้าคุณรู้อยู่ว่ามีผู้ใหญ่ที่จะช่วยลงทุน อุปถัมภ์หรือคนที่เป็น connection เป็นธาตุไฟ หรือธาตุดินพฤษภกับสิงห์เนี่ยโอเคเลยนะคะโดยเฉพาะเพศหญิงนะคะจะสนับสนุนชาวราศีเมษได้อย่างดีนะคะทำให้การงานค่อนข้างราบรื่นนะ ทีนี้ว่าทำอะไรช่วงนี้เอว่าก็มีแนวโน้มที่ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะคุณได้ไพ่6ไม้อย่างนี้นะคะไพ่4ไม้เป็นไพ่ธาตุไฟที่ดีๆนะคะนั่นเลยคิดว่าแบบพยายามโฟกัสงานของคุณทำให้ถูกต้องนะคะตั้งใจเต็มที่รับรองผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจถ้าว่ามีข้อแนะนำอย่างหนึ่งในเรื่องของทีมเวิร์กนะคะ ที่มีความคาดหวัง อาจจะเขาใช้คำว่าบริวารละกันบริวารเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยและปวดหัวนิดหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าถ้าทำงานอย่าไปฝากความหวังไว้กับคนอื่น เพื่อนร่วมทีมพอช่วยได้ค่ะแต่คุณต้องเป็นคนหลักที่ทำงานนี้อาจจะมีการ เขาเรียกว่า ฝากฝังให้ทำงานชิ้นหนึ่งแล้วเขาก็ทำผิดพลาดและคุณต้องมาแก้ประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าโฟกัสที่ตัวเองนะคะงานถ้าจะสั่งลูกน้องทำก็ต้อง recheck อีกรอบนะ ทีนี้ว่าในเรื่องของการเงินนะคะมีเกณฑ์จะเสียตังค์หนัก ระวังอย่าไปเสียเงินกับพวกการพนันนะคะหรือของมึนเมามากมีเกณฑ์จะเสียเงินในทางแบบ dark dark คุณได้ไพ่ Devil นะคะเช่นเสียเงินกับผู้หญิงเสียเงินกับการพนันผู้ชายอาจจะชอบไปเที่ยวไม่ดีนะคะ <laughs> ไม่ดีนะ การพนันด้วยนะคะใบนี้นะคะอะไรที่เป็นธุรกิจเทาๆไม่แนะนำให้ทำนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเตือนนะคะให้เราแวดระวังเรื่องนี้ถ้าบอกว่าซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งแบบอะไรอย่างนี้ได้ค่ะก็ซื้อขำๆแต่อย่าแบบบางคนพูดง่ายๆเลยนะคะไปแบบบ่อนผิดกฎหมายอะไรแบบเนี้ย ให้เลิกซะนะคะมีไพ่ justice ด้วยนี่ก็ไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เหมือน พยายามอย่ายุ่งเกี่ยวกับของมึนเมานะคะของผิดกฎหมายการพนันนะคะก็จะถือว่าโอเคนะอันนี้ก็เป็นเรื่องการเงินนะคะที่จะต้องระวังหมดเนื้อหมดตัวนะโอเคค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องสุขภาพเอ๊ะมองว่าสุขภาพไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก ก็ระวังเรื่องความเหนื่อยล้าจากการทำงานเป็นหลักมากกว่าเพราะว่าในปีนี้ชาวราศีเมษนะคะนี่คือไพ่ราศีเมษ ใครบางคนตรงนี้จะกลายเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนบอกว่ากลายเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่ากลายเป็นว่าคนในครอบครัวมีการเจ็บป่วยหรือว่าอะไรบางอย่างที่เราต้องมาเป็นภาระเป็นคนดูแลเป็น หัวเรือใหญ่ของครอบครัวนะคะฉะนั้นภาระที่หนักอึ้งนะคะก็อย่าลืมตรวจสุขภาพนะคะอย่าลืมทานวิตามินดูแลตัวเองดีๆนะคะมันจะเป็นความเหนื่อยล้าซะมากกว่า เพลียอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าคุณรู้อยู่ว่าคุณมีโรคประจำตัวหัวใจเบาหวานอะไรเงี้ยก็ต้องอย่าลืมไปเช็คกับคุณหมอด้วยนะคะเอ๊ะดูให้เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการทำบุญค่ะ แนะนำนะคะสำหรับชาวราศีเมษในปีนี้นะคะ สิ่งที่ควรจะทำก็คือไปไหว้สักการะนะคะ กษัตริย์นะคะ เคยเห็นอนุสาวรีย์ของท่านนะคะ ขอให้เลือกไปไหว้สักการะที่ไหนก็ได้ที่สะดวกใจและมีความศรัทธานะคะ ที่ท่านอยู่ในท่านั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ โอเคนะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ ไปไหว้สักการะไปขอพรนะคะ อีกอย่างนึงมีโอกาสปีนี้นะคะ ลองดูไถ่ชีวิตโคกระบือให้ได้ คือรู้แหละว่ามันค่อนข้างใช้ เงินบริจาคค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวหนึ่งก็แพงอยู่เหมือนกัน หรือเราเป็นลักษณะว่าเป็น คนเก็บรวบรวมของโปรเจกต์ก็ได้ว่าปีนี้เราอยากจะให้ได้สัก1ตัว อาจจะประมาณ 30,000 อะไรเงี้ย เราก็อาจจะแบบค่อยๆบอกบุญนะคะ ไม่ต้องไปบังคับคนอื่นนะคะ แบบบอกบุญหรือว่าเก็บค่อยๆเก็บหรือว่าไปทำบุญทีละ100 200แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนั้นคือข้อแนะนำในเรื่องการทำบุญของชาวราศีเมษนะคะ ทำแล้วจะได้เสริมดวง ไม่ว่าคุณจะทำการใดๆนะคะ ก็จะได้ประสบความสำเร็จ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ โชคดีในปี 2562 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ